น้ำมันไหลออกจากคาบูไม่หยุดตรงสายยาง ใช้ไขควงขันสกรูออก2ตัว แล้วเอาถ้วยน้ำมันออกมา เราก็จะเจอขาลูกลอย ใช้มือดัดขาลูกลอยขึ้น โดยดัดเบาๆ แล้วใส่ลูกลอยลองดู ให้ลูกลอยเสมอกับนมหนู ตรงนี้ เมื่อเสมอกันแล้วก็ใส่ถ้วยน้ำมันกลับเข้าไป ใส่สกรู2ตัวเข้าไปเหมือนเดิม เมื่อขันเสร็จแล้วลองเติมน้ำมันแล้วเปิดก๊อกน้ำมันดู พบว่าน้ำมันไม่ไหลแล้วครับ วิธีแก้ปัญหาน้ำมันไหลออกจากคาบูไม่หยุด